ช้างกำลังทำความเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
น้ำไฟบ่ใจ
กำลังที่จะเปิดทำการแสดงแล้วครับ
น้ำไฟบ่ใจกับเติมยังแต่น้ำบ่ใจหัวใจเป็นสันสายโชคพี่ได้พี่แต่พี่ฟังพี่บ้านฟังพี่คนตัวนี้ใดถึงจังใดก็สิทนคนกันบ่พอกันไปห่วงแต่คนนี้ที่ต้องคนน้องผู้เดียวน้ำผู้เดียวแห่เดียวเอาเจ้าของผู้ว่าที่หลัง เอาเด้อสู่ที่ขอเป็นข้ามาเอาเด้อสู่ที่ขอเป็นข้ามาในสมนักน้องพี่อ่องสมพรเสียงว่าร้อนจากพี่ก็ติดมาพี่ เสียงอ่อน ดีนะว่าอ่อน โลกอ่อนที่เธอวาง ไว้รักของน้องจงจีรังเพียงจากผู้ผิดหวังเธอจึงสั่งจงปักดี ก้าวสู่ที่ส่วนพี่นี้ต้องทำตัวก่อนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในโลกว่าเป็นสักขี ว่าผู้แพ้รักยังตระหนักในความ
ช้างกำลัง
ลาแล้วเธอนี้บุญนี้ก็มีจากไปใจน้อยที่น้องตะวันเอ๊ะนั่งที่เป็นพยาพันตะวันจากเอาความจำตะเพื่อมาสิเอ็ดหวังขอชมตั้งแต่ความไทยก็หลับในโอ้ความประเภท
เต้นถวายครับ เต้นถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่ตรงนี้ครับ
เป็นหัวแห่ ด้วยทาง อีกหนึ่งผลงานก่อนครับเสียแฟนคืนฟังลำ ขอเชิญกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับทีมงานรถแห่เอกชัยมิวสิกธนพลสาวศรีสะเกษ เสียแฟนคืนฟังลำครับพี่น้องครับ อันนี้ผู้สาวขอเรียนเสียงนะ โอ้ยคำนางมัดมังแล้วก็ยังแล้วก็คำไปไว้สักคำอดีตจอยประสันเฮ็ดกันไทยก็กันไทยกันกันกันไทยไอ้ยังน้ำหามาฟังลำตั้งแต่ไปจอยเป็นเพื่อนแมวในใจให้ผู้คอยจังมันสวยจังมันสวยสวยแต่รอทำดีในเศร้าไปสายทำไมรักเอา คนเอาคนลงคนเลยขับรถไปรถคนไม่ใช่จากที่ไม่เคยใจกันสักทีแฟนหนีอยู่หน้าห้างไทยบ้านปรึกษาว่าเฮาขี้ขายผู้ให้ทั้งเจ็บทั้งเห็นเป็นน้ำเมียพี่กันหน้านี้ไอ้คำหน่อยก็เคยปล่อยพี่แกน้องเห็นมีพี่ก็ยังรับได้สังแค่สิตัดย้อนให้มาสังขาจะตัดย้อนให้ใจหนีผู้นี้ไปนำผู้ใดห่วงให้สักทั้งวัน ทั้งคืน ยิงแข่งเธอหน้าและหลังมือละขาลอยปวดในหัวอกตั้งตักนอนแต่ยังใจอ่อนแอโชคชะตาสารน้องกันกันละกัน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 เนื้อว่าปากนี้ไปกันคนทางกันเจ็บระบมช้ำตรงมันคงมีฟันผูกสัมพันธ์นานหลายปีไม่มีเรื่องเลยเหตุไฉนก็มาฟังลำนี้ไปเฉยๆกลับเถิดนะไม่ว่าอะไรให้มัน อนเคยผู้คนเยินใจหดหู่ผมมันตา ตัว เสียหัวได้เสียใจย้อนเนื้อฟันลำแกนพอได้บ่อย่าเสียกันวันที่หักต่อฟ้าต่อฟ้าใจนะ
ช้างกำลังรำถวายนะครับ
ผู้จนจน
แด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นำมาสิงสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้
เคยทาง
จบผลงานเพลงนี้แล้วขออนุญาตจะให้ตามคำขอผู้สาว หวังสมอที่เราเคยก่อรักรักเด็ดนาไม่คำว่าจะอ่านยังจำวันหนึ่งวันไม่เลือนนานเป็นปีเดือนเป็นห่วงพี่จันหนุ่มบังสมอยังท่ายังรอคนพี่มาขอฟังคำเป็น หากพี่ยังไม่ตายคุยพี่ชายผู้วังสมอ น้องยังเฝ้ารอหรือว่าดวงใจมีใครแอบอิง ยังรักพี่จริงนะพี่ไม่เคยอยู่ในต้นน้ำไม่มาอาบน้ำที่วังสมอน้องรอ มันเดิม แน่พี่จ้ามาวังตาดอกหาดอกจะมาปังปังแล้วไปเสียวถ้ามีดังเดิมให้หน้าให้เงาถ้าว่าเจ้าไปว่าใช่มันถ้าว่าเจ้าไปว่าใช่มันพี่เมียตั้งงานบอกให้กันนอกจดไปมองมาเก็บมาบ้านพ่อเอาเงินกระดองเฮือนไอ้บ่เห็น ตกคนละเย็นน้องไปนั่งในวังสมอ ฟังเราได้แค่พอแต่วันนี้ไม่มีแม่เงา น้องยังรักเขาไม่ยังสาวแต่มันสมไม่มีอยากชูทอมาได้เสียดายมันจาง แน่พี่จ้าบังสมอยังน้องคนดีให้แม่งกระบี่ไม่พอรักกันจับตอนนั้นตามฟังนี่น้องจับตอนนั้นตามฟังนี่น้องใส่อมไอ้เขตเปิดวันสุกีต้องใจแนวคนทางเดินสัตว์นั้นเส้นคืออาบน้ำพดสัตว์บางนนยังบอกอกหักสัตว์บางนนยังบอกอกหักมันก็คือความรักที่น้ำตาอาบหักลาย มาพันจอย น้ำตลอดคนเถียงนาค่ะ
ช้างกำลังเต้น ถวาย อยู่นะครับรำสวยมากเลยครับรำสวยมากเลยครับ
คืนนั้นเรามาพบแฟนเก่าก่อนเขามาถึงนานหน สังคอยไม่มีใจตั้งแอบบังเลยมันเจ็บและมันปวดและแสบเห็นคงกับแฟนของเราอยู่เคียงนี้จูจีอยู่กันเคียงหน้าไม่ไอ้ลบตาฟ้าสิ้นบังเลยขอทำกันอย่างเคยขอทำกันอย่างเคยน้อยใจจังเลยเจ็บเพราะที่ ในพี่จากแค่ให้เขาก็ต้องเลยนะจะบางแค่นั้นหลังนอนเหตุมนเห็นว่าเองมนเห็นหน้าเห็นแค่อยากยิ้มเย็นแม้มันใจอยากจะลงไปให้เห็นคนลง